อะไรนะ
เธอจะรักเราได้ไหม
ฉันรักแกว่ะ
ทีทำไรอ่ะ ถามไม่ตอบมองหน้ากวนตีนเนาะ
เออ เอา
มึงดูหนังเรื่องอะไรเนี่ย เพื่อนสนิทกูเห็นมึงดูอีกรอบแล้ว ปาไปกินข้าว
เนี่ยดู
ไอ้พับมีอะไรจะบอกมึงอ่ะ
เออเออเดี๋ยวกูตามไป
โทรศัพท์อ่ะหาพกซะบ้าง มีเงินหัดซื้อบ้างไม่ซื้อแต่หนังโป๊ บอกไปแล้วนะลงข้างนอกนะ
เดี๋ยวแม่
โอ้ยทำไมมาช้าขนาดนี้เนี่ยรอตั้งนาน
ทีแม่ ดูหนังได้
หรอดูหนังดูเรื่องอะไรมา
อ๋อหอแต๋วแตก
ไม่จริงดิขอยืมดูบ้างดิยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยววันหลังเอามาให้
เออแล้วที่มึงบอกพวกกูว่ามีอะไรจะพูดตกลงเรื่องอะไรวะ
อ๋อ คือกูเนี่ยตัดสินใจที่จะติวไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น พวกมึงคิดว่าไง
ก็ดีนี่ถ้ามันเป็นทางที่มึงชอบก็โอเคแล้ว พูดไรแล้วสั่งข้าวยังเนี่ย
ฟังแล้ว
เออเออเดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาแป๊บนึงนะ เฮียไม่เอาน้ำมาเสิร์ฟต้องให้ไปเอาเอง
ดูกันด้วยโกรธเขาเลย
มึงรู้ถึงให้ผมด้วยวะ ไอ้หน้ากูดำมากวะ
มา
ไม่รอข้าว
ไม่มา
ไม่สั่งข้าวสั่งโกจิมี
ต่อ
มึงเป็นไรบ้างวะ
นะห่วงกูอะ ไม่ต้องห่วงหรอกกูไม่โกนหัวแล้วหนีลงใต้หรอกนะ ผมวิ่งยาวช้าๆอยู่
ก็ดีแล้วแต่มึงคิดจะบอกมันไหมอะ อะไรที่อยู่ในใจมึงอะ
บอกเหรอ ถ้าให้บอกทั้งหมดตอนเนี้ยเวลาคงไม่พอหรอกทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจกู หนักชิบหายเลย
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
เรากำลังจะยกกองลงไปตีข้างล่าง
อ๋อ เป็นมือกลองเหรอ
เอ้ยเปล่าเราเป็นเด็กฝึกกลองอ่ะยังตีไม่เก่งเลยว่าจะฝึกอยู่
แล้วนี่ชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อพี
พี่ตัวทีอะนะ
นั่นแหละ
เราชื่อพัทสวัสดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน
แล้วงั้นเดี๋ยวเราช่วยขนกลองลงไปไหม
จะดีเหรอยกไหวไหมเนี่ย
เออโอ้ไหวว่ะงั้นเราช่วยเปิดประตูแทนละกัน
ได้ได้ได้
อ่ะลงมาเลย
ขอบคุณมากนะ
ไปไหม
เออไม่เป็นไรหรอกแล้ว ไปเปิดประตูอีกบานให้หน่อยดีกว่า ได้มากครับ
อืมไม่เป็นไร ช่วยกัน ทีแล้วนี่เดี๋ยวซ้อมกลองต่อเลยปะเนี่ย
ก็เดี๋ยวว่าจะซ้อมเลยอ่ะ
ตอนนี้อะนะ งั้นเดี๋ยวเราช่วยไหมเดี๋ยวเราช่วยร้องแล้วเดี๋ยวทีตีกลอง
เอางั้นเหรอ ก็ได้
ดีเลย
มึงเหม่อเชี่ยอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าตบซะแรงเชียว
ถึงห้องมึงแล้ว
เออเออ มึน
ไปแล้วนะ ทำอะไรก็รีบๆทำ
เออ
เวลามันใกล้จะหมดแล้ว
อืมใจมากนะเว้ย
เออ
กลับห้องดีๆอะมึงเจอกัน
ปวดหัวเลยกู
เฮ้ยทำไรอ่ะ
อ๋ออ่านแบทแมนอยู่
สนุกปะ
ก็ดีนะแล้วมาทำอะไรเนี่ย
อืม เฮ้ยมึงดูนั่นดิโคตรเท่เลยพี่โก้อะ
พี่โก้ โอ้ หล่อตรงไหนวะดำก็ดำ
โหไปว่าเขานี่ไม่ดูตัวเองเลยนะดูโคตรเท่เล่นกีตาร์ด้วยสุดยอดนี่ถ้าเขามาขอกูเป็นแฟนแล้วกูยอมเลยอ่ะ
เก่งตรงไหนวะเห็นแม่งเล่นอยู่สี่คอร์ด
เฮ้ยมาอยู่นี่เองหายากจริงโทรศัพท์มาหากูบ้างเลยปะ
เออน่าบ่นอยู่ได้เอาแล้วปลาหายไปไหนอ่ะ
ปามันไม่ว่างต้องไปดูกันสองคนแล้วเร็วๆหนังจะเข้าแล้ว
ดูเรื่องอะไรอ่ะ
ดูสุดเพจสิจะไปดูพี่แม่ เฮ้ย มาทำอะไรเนี่ย
อ๋อเตาแตกแผ่นมันหักวะก็เลยเอาเรื่องนี้มาให้แทน
เพื่อนสนิทเฮ้ยอยากดูพอดีเลยแล้วมึงรู้ได้ไงวะว่ากูอยู่เนี่ย
แหมถ้ากูไม่รู้ว่ามึงชอบมาดูวิวที่เนี่ยกูคงไม่ใช่เพื่อนมึงหรอก
นี่ถ้ากูทำผมนี่ยังจะเป็นเพื่อนมึงได้อยู่ปะ
โผล่ไปแล้ว
เฮ้ยหิวแล้วอ่ะไปหาอะไรกินเถอะ
ตรงนั้นตีนสะพานหอยทอดอร่อยนะ
ได้
เออไป
เฮ้ยมึงกูคงต้องไปจริงๆแล้วอ่ะ
จริงเหรอ โชคดีนะเว้ยมีอะไรโทรหากูนะ
ก็พวกมึงก็ตั้งใจเรียนนะ เรียนให้จบนะเว้ย
เออ
กูคงคิดถึงมึงแย่ เออแล้วนี่เห็นไอพีกันบ้างปะ
เออไม่เห็นว่ะวันนี้ทั้งวันกูไม่เห็นเลยไปที่หอก็ไม่อยู่
ไปที่หอก็ไม่อยู่หรอ
เออ
เออไม่เป็นไรว่ะงั้นกูต้องไปแล้วแหละเพราะกูต้องไปเก็บของที่หออีกอ่ะ ไม่อยากไปเลย
โชคดีนะเว้ยมึง
ไปจริงๆอ่ะ
ของมึงแค่นี้นะ
บาย โชคดี กูนึกว่าจะไม่เจอมึงแล้วเนี่ย
โอ้ดับไหนเล่าไม่มาก็ไม่ใช่กูดิ พัด มึงไม่ได้จะบอกมึงวะ
อะไรวะว่ามาดิ
ตลอดเวลาที่เราได้รู้จักกันมา มันมีความรู้สึกมากมายที่เกิดขึ้นในใจกู ที่กูอยากจะบอกกับมึงก็คือ กูรู้สึกดีว่ะ ทุกครั้งที่กูได้อยู่กับมึง กลับบ้านดีๆอ่ะ ไปละ
มีอะไรจะให้ จะได้ติดต่อใครเขาได้สักที
หยิบไปหยิบ ขอบใจนะ
ถามจริงทำไมมึงไม่ซื้อโทรศัพท์ใช้เองวะ
กูไม่รู้จะไปคุยกับใครนี่หว่า
ไม่ต้องคิดเลยถ้าในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่ พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่างแต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดเองเออเองแค่ข้างใน ว่ากำลังใจฉันที่มีคือเธอ เธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ตัว ว่าเธอน่ะคือเบื้องหลังทุกความ